ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ณไร่ดินชุ่มฟ้านั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เราพานักเรียนโรงเรียนเทศบาล1บุรีราษฎร์ดรุณวิทยาของเรานะคะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4แล้วก็ปีที่5นะคะมาศึกษาแหล่งเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับการเกิดเมล็ดของอินทผลัมนะคะแล้วก็ณไร่ดินชุ่มฟ้าที่นี่นะคะซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับคุณนาคินโลนารายณ์นะคะหรือว่าพี่เค้กของเรานั่นเองนะคะวันนี้ท่านก็ได้เป็นวิทยากรนะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะก่อนอื่นนะคะอยากจะพูดคุยถึง
ครับผม
อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้จุดประกายเกิดไร่ดินชุ่มฟ้าแห่งนี้คะ
สำหรับ แรงบันดาลใจของไร่ดินชุ่มฟ้า
ค่ะ
ก็คือพ่อหลวง นะครับทำไมถึงได้กล่าวถึงพระองค์ท่านและทำไมพระองค์ท่านจึงเป็นแรงบันดาลใจเพราะว่า
อืม
ตลอดพระชนชีพของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราทุ่มเทพระกายให้มากที่สุดก็คือภาคเกษตรเพราะท่านรู้ว่าเมืองไทยเป็นเมืองเกษตรเราก็เลยอยากสร้าง
ค่ะ
แหล่งเรียนรู้ใหม่ๆอยากสร้างโลกอาชีพเกษตรใหม่ๆเพื่อให้เกษตรกรได้มาเรียนรู้
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ตั้งใจ ครับ
อืมค่ะแล้วใช้เวลานานไหมคะที่กว่าจะมาเป็นไร่ดินชุ่มฟ้าจนถึงปัจจุบันนี้
ใช้เวลานานไหมบนพื้นที่ไร่ดินชุ่มฟ้าตรงนี้นะครับเดิมทีปลูกอ้อยมา20
ค่ะ
ปี
อื
นะครับเป็นพื้นที่ทั้งหมด13
ม
ไร่กว่า
13ไร่นะคะ
นะครับจากวันที่เริ่มทำกลางปี59ถึงวันนี้ก็4 ปีเต็ม
อืมค่ะ
นะครับ4 ปีเต็ม
แล้วมีพืชพันธุ์หรือว่ามีผลผลิตอะไรที่ได้จากไร่แห่งนี้บ้างคะ
เรา ครั้งแรกที่ปลูกเนี่ยเป็นอินทผลัมแต่ว่าเราซื้อมาเพาะเองทั้งหมดเลย นะเป็นการทยอยซื้อเอามาเพาะเองเพราะต้นทุนเรามีไม่เยอะในวันเริ่มต้น
ค่ะ
นะครับซึ่งเนื้อเยื่อค่อนข้างราคาสูงเพาะเมล็ดเป็นต้นพร้อมปลูกก็เราไม่มีกำลังก็เลยซื้อมาเพาะเอง
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นอินทผลัมก่อน นะครับเป็นสายพันธุ์กินผลสด
อืมอินทผลัมนะคะที่เป็น
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาไผ่หวานกินสดมาเป็นบงหวานไร่เปี่ยมสุข
ไผ่หวานค่ะ
นะครับก็คือกินสดๆได้เลยไม่ต้องต้ม
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้หนูชิมแล้วอร่อยมากนะคะสามารถกินสดๆได้เลยนะคะ
วันนี้ก็ถือว่าที่ให้เขาเป็นพระเอกเพราะเขาทำให้เราเดินได้ตั้งแต่7 เดือน
อื
นะครับเพราะว่าวิถีไร่ของเราไม่ได้มีความสมบูรณ์พร้อมฉะนั้นไผ่ที่เราให้เขาเป็นพระเอกเพราะว่าถ้าไม่มีเขาเราเดินได้ไม่ถึงวันนี้
ม อืม
7 เดือนได้กินได้ขายให้เราเดินได้
ค่ะ
แล้วก็มีโสมมัลเบอรี่นานาชาติ นะครับเป็นหม่อนต่างประเทศ
อืม หม่อนต่างประเทศ
ใช่ครับมีสายพันธุ์ดำออสตุรกีมีไวท์คิงจากออสเตรเลียลูกยาวสีขาวหอมเหมือนน้ำผึ้งแล้วก็ไต้หวันสตรอเบอรี่ไต้หวันแม่ช่อขาวชมพูขาวอเมริกาเป็นการทำเกษตรผสมผสานซึ่งพลิกฟื้นจากแผ่นดินเดิมที่เป็นป่าอ้อยมา
อืม ค่ะ
20 ปี
ค่ะ
โดยเอาแนวทางของพ่อหลวงมาทำ
ค่ะ
นะครับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเปิดโลกอาชีพเกษตรใหม่ๆให้พี่น้องมาดูสู่การปรับเปลี่ยนเราเปลี่ยนพี่น้องเราเปลี่ยนไม่ได้หรอกเราต้องทำให้เขาเห็น
อืม
ภายใต้พืชต้องมีความยั่งยืน
ค่ะ
อยู่ไป50 ปีภายใต้พืชต้องตอบโจทย์กับคนรักสุขภาพในยุคปัจจุบัน อันนี้คือขบวนความคิดก่อนที่จะเกิดไร่ดินชุ่มฟ้า
อืม
และก็วันนี้ถือว่าสำลิดผลเกินคาด
ค่ะ
เช่นทุกอย่างไม่พอขายไม่ว่าจะเป็นอินทผลัมนะครับปีนี้เราได้มาตันกว่าก็ไม่ได้ออกไปขายนอกไร่เลย
อืมขายดีมาก <chuckles> ค่ะ
นะได้รับความเมตตาจากพี่น้องเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้หวานตอนนี้ก็ต้องรอคิวกัน
อืม อ๋อ อ๋อรอคิวกันนะคะไม่พอขายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่พอกันนะครับทั้งหน่อทั้งต้นพันธุ์
อืมถือว่า
นะครับอันนี้ก็คือ
เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ
ด้วยศาสตร์ของพระองค์ท่านเนี่ยต้องวันนี้มีแต่สำนึกในแนวทางของพ่อหลวงเพราะว่าถ้าไม่มีแนวทางของพระองค์ท่านเนี่ยเราไม่มีหนทางที่จะเดินหรือที่จะปรับเปลี่ยนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นไร่ดินชุ่มฟ้ามีวันนี้ได้ก็ด้วยพระบารมีของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านตลอดพระชนชีพของพ่อหลวงของเราเนี่ย ในขณะที่เรานอนหลับ ท่านรักลูกๆของพระองค์ในทุกๆอาชีพบนพื้นแผ่นดินไทย แต่ทำไมพ่อทุ่มเทพระวรกายให้มากที่สุดก็คือภาคเกษตรทำไม ทั้งที่บนพื้นแผ่นดินไทยมีหลากหลายอาชีพมากพ่อรักในทุกๆอาชีพที่ลูกของพ่อเป็น แต่ทำไม เหนื่อยพ่อก็ไม่พัก ทุกลูกๆทุกคนทั้งแผ่นดินนอนหลับพ่อก็ไม่ได้หลับ ทำไมพระองค์จึงทุ่มเทพระวรกายมากมายขนาดนั้น ไม่ได้ทำเพื่อตนเอง พระองค์เป็นแสงเทียนที่อยากส่องสว่างให้กับบุคคล อยากส่องสว่างให้ประเทศไทย เป็นปึกแผ่นแข็งแรงแข็งแกร่ง โดยหลักคิดของพระองค์ก็คือว่าถ้าเส้นเลือดใหญ่อยู่ได้ เส้นเลือดฝอยอยู่ ถ้าเส้นเลือดใหญ่อยู่ได้เส้นเลือดฝอยอยู่ เส้นเลือดใหญ่อยู่ได้เส้นเลือดฝอยอยู่ได้เมืองไทยเป็นเมืองเกษตร พระองค์คิดว่า ถ้าเกษตรกรอยู่ได้ ประเทศไทยอยู่ได้ เส้นเลือดใหญ่อยู่ได้เส้นเลือดฝอยอยู่ได้เกษตรกรอยู่ได้เมืองไทยอยู่ได้เพราะเมืองไทยเป็นเมืองเกษตร หลักคิดของพระองค์ท่าน จึงเกิด 4,600 กว่าโครงการ ถ้าพ่อเหนื่อยแล้วพ่อพัก ถ้าพ่อง่วงแล้วพ่อขอพักผ่อนหน่อย ไม่เกิด 4,600 กว่าโครงการ ท่านคิดเพื่อประเทศไทย ฉะนั้นพี่เค้กทำไมต้องสื่อถึงพระองค์ท่าน พี่เค้กเองนะครับเป็นลูกเกษตรกรประวัตินะครับก็รับราชการอยู่ของกระทรวงแรงงานเพิ่งลาออกเมื่อปีที่แล้ว นะครับทิ้งเงินเดือน 20,000 กว่าบาท นะครับการสอบบรรจุราชการชีวิตทุกๆคนปรารถนาแต่พี่เค้กไม่ได้คิดว่า ถึงจุดหนึ่งจะต้องมาทำอะไรที่นี่ พี่ที่เป็นทหารเขามาเมื่อเดือนที่แล้ว แกอายุ 39 ปี พื้นแผ่นดินของพ่อตรงนี้คนมาเป็นแสนในหลายพันคนบอกว่า คุณสร้างยังไงแค่4 ปี คุณสร้างได้ยังไงจากเงินหลักร้อยแค่4 ปี จากเงินหลักร้อยไม่ต้องพูดถึงการเอาเงินมาสร้าง ต้องเอาชีวิตสร้าง เงินถ้าไม่มีเป็นตัวตั้งจากหลักร้อยที่เราเพาะกล้าไม้เอง เงินไม่ใช่เป็นตัวตั้งสำหรับพื้นแผ่นดินของพ่อตรงนี้พ่อต้องการฟูมฟักเราต้องการให้เราสู้ต้องการให้เราลำบากเพื่อแบ่งปัน เพื่อเอาสิ่งที่เป็นหัวกะทิจริงๆ ถ้าใช้เงินสร้างเราจะไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดในการมาฝัง ครับพี่เค้กเองก็ไม่ได้รู้จักใครมากมายในจังหวัดบุรีรัมย์ แต่สิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือว่า พี่น้องหลั่งไหลมาไม่ขาดสายมาที่นี่ มาจนต้องคัดที่จะมา ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนได้มาที่นี่แล้วล้วนแล้วแต่ได้รับพลังกลับไป แปลกมาก เกษตรกรคือกระดูกสันหลังของชาติใช่ไม่ใช่ เราเป็นมนุษย์ถ้ากระดูกสันหลังไม่แข็งแรงเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ไม่ได้เราต้องภูมิใจ นะครับในการที่เราเป็นกระดูกสันหลังของชาติเพื่อประคองชาติไทย ถ้ากระดูกสันหลังไปไม่ได้แขนขาหูตาก็ไม่มีประโยชน์อะไร ฉะนั้นกระดูกสันหลังคือสิ่งที่สำคัญอาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่มีเกียรติมากๆเนาะฉะนั้นตรงนี้ปลูกอ้อยมา20 ปีทำไมพี่เค้กต้องเปลี่ยน พี่ที่เป็นทหารที่มาพูดถึงเนาะพี่ที่เป็นทหารนี่ที่แกมาเมื่อเดือนก่อนแกบอกว่า แกตามหาไร่แบบนี้มา39 ปี ไม่รู้เขามาสัมผัสไร่ดินชุ่มฟ้าตรงนี้บอกแกบอกแกตามหาไร่แห่งนี้มา39 ปี และก็บอกกับพี่เค้กว่า ไร่แห่งนี้เนี่ยเกิดมาพร้อมกับชีวิตที่พี่เค้กเกิดมา บนโลกใบนี้แล้ว เขาพูดเราขนลุกเขาพูดเหมือนน้ำทำนบแตกเหมือนน้ำที่มันไหลไม่ขาดเขาเป็นทหารนะเขาตามหาไร่เกษตรแบบนี้มา39 ปี และไร่ตรงนี้หลังจากเขามาสัมผัสเขาบอกว่า มันเกิดมาพร้อมชีวิตที่พี่เค้กเกิดมาบนโลกใบนี้แล้วเหลือแค่พี่เค้กมาทำแค่นั้นเอง ฉะนั้นหลายท่านเข้ามาไร่แห่งนี้ต้องไม่ต่ำกว่า10 ปี ทั้งที่เราทำแค่4 ปีบางจุดได้แค่2 ปี นะครับฉะนั้นพื้นที่เดิมตรงนี้ปลูกอ้อยมา20 ปี จุดเปลี่ยนก็คืออ้อย13 ไร่ได้แค่ 30,000 ก็มาศึกษาศาสตร์ของพระองค์ท่านของพ่อหลวงของเรา นะครับว่าทำไมได้ผลผลิตแค่นั้นก็จึงได้ทราบว่าเคมีที่ลงแผ่นดินทุกปีพ่อหลวงบอกว่าดินเป็นหินปูนและดินตายอ๋อดินของเรามันตาย ดินตายจึงส่งผลอ้อย13 ไร่ตรงนี้ได้แค่ 30,000 จากนั้นก็เลยได้มาศึกษาศาสตร์ของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านบอกว่าต้องเกษตรผสมผสานนั่งเก้าอี้อย่านั่งขาเดียวเรานั่งโต๊ะที่ห้องเรียนเรานั่งกี่ขาครับเก้าอี้ขาเดียวไหม สี่ขาเนาะ เราเดินสองขากับเดินขาเดียวอันไหนมั่นคงกว่ากัน สองขากับขาเดียวอันไหนมั่นคงกว่ากัน สี่ขา <laughs> นะครับฉะนั้นพระองค์ท่านบอกว่าต้องเดิน นะครับต้องผสมผสานต้องหลายขา โอ้เราปลูกอ้อยเดินขาเดียวมาตั้ง20 ปีไม่ได้แล้วแผ่นดินตายไปถูกมอมเมาด้วยสารเคมีอยู่ตลอดเราเลยมาปรับเปลี่ยน เนาะพี่เค้กเอาแนวทางของพ่อหลวงมาทำเมื่อกลางปี59เนาะเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการทำ ต่อยอดจากหลักแนวทางของพ่อที่พี่เค้กเอามาทำก็คือพี่เค้กก็ชอบความยั่งยืน นะครับชอบความยั่งยืน เราลงทุน100 บาท แล้วไม่ต้องลงทุนอีกเลยแล้วเงินมันไหลเข้ามาเดือนละ500 500ทุกเดือนเป็นดอกเบี้ยดีไม่ดี เราลงทุนแค่100 บาท แต่หลังจากลงทุน100 บาทเสร็จปุ๊บเงินมันไหลเข้ามาวันละ500 500ดีไม่ดี ไหลยาวไป50 ปีเลยดีไม่ดี เห็นไหมครับไม่ต้องไปเอาเงินล่อเอาเงิน100ไปล่ออีกไหลมาตลอดพี่เค้กกำลังจะสื่อให้เห็นว่าหลักคิดนั่นคืออะไรหลักคิดคือเอาเส้นเลือดใหญ่เอาแนวทางของพ่อหลวงมาทำมาปรับเปลี่ยน ต่อยอดจากพระองค์ท่านพี่เค้กชอบความยั่งยืนที่กำลังจะสื่อว่าเงินมันไหลมาตลอดเอาความยั่งยืนมีพืชตัวไหนที่อยู่แล้วปลูกครั้งเดียวอยู่ไป50 ปีดีไม่ดีครับ ปลูกครั้งเดียวจบเลย50 ปีดีไม่ดี ไม่ต้องรื้อปลูกใหม่ดีไม่ดี มันสำปะหลังต้องปลูกทุกปีข้าวต้องปลูกทุกปีอ้อยต้องปลูกทุก3 ปีแต่แนวทางความคิดที่พี่เค้กคิดในประเด็นที่2ต่อยอดจากพ่อหลวงคือความยั่งยืนหาพืชที่อยู่ไป50 ปีไม่ต้องเหนื่อยบ่อยๆน้องไม่ต้องเหนื่อยบ่อยๆสุดท้าย ประเด็นข้อที่3อันนี้คือพูดก่อนเนาะพูดก่อนที่จะสร้างไร่ นะครับประเด็นที่3ก็คือยุคนี้คนรักสุขภาพ เรารักสุขภาพเราไหม รักไหมครับ อย่าไปรักตอนที่เจ็บนะตอนที่ป่วยตอนที่เป็นโรคนะรักตอนนั้นไม่ทันใช่ไม่ใช่พอเป็นเนื้องอกปุ๊บพอเป็นมะเร็งลำไส้นะมะเร็งไม่ใช่เป็นเฉพาะคนสูงวัย อินทผลัมเขาบอกว่าปลูกครั้งเดียวอยู่ไป100 ปีในคัมภีร์ว่าอย่างนั้นแล้วอินทผลัมเป็นผลไม้ชนิดเดียวที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กล่าวไว้ในคัมภีร์ว่าเป็นผลไม้มหัศจรรย์ต่อสุขภาพนะครับพี่เค้กก็เลยโอเคเอาอินทผลัมเพราะยั่งยืน <laughs> เมื่อปี59ที่เริ่มทำ อินทผลัมพันเนื้อเยื่อมันต้นละ 1,200 บาทแพงไหมทำไมจึง6 เดือนเปลี่ยนชีวิตเพราะว่าหน่อไม้ปกติกินสดไม่ได้ ต้องต้มก่อนหน่อไม้มีค่ายูริกกับไซยาไนด์สูงกินแล้วปวดขาคนเป็นเกาต์หรือรูมาตอยกินไม่ได้ ไผ่ลำต้นสูงรากหากินไกลแต่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่ได้มานะครับบงหวานเพชรน้ำผึ้งที่ได้มาเนี่ย กินสดๆได้เลย เอาไปตำส้มตำที่แซ่บหลาย แซ่บจนลืมตำมะละกอพุ่นละ นะครับเดี๋ยวตัวแทนเนาะ คนละเม็ดเด้อแล้วก็ชิมกินหน่อไม้ก่อนฉะนั้นไผ่นะครับเป็นพืชที่ดูแลง่ายปลูกครั้งเดียวอยู่50 ปีเนาะ นะครับปลูกครั้งเดียวอยู่50 ปีบงหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ยเป็นพันธุ์เบาที่ออกหน่อทั้งปีเลย ปลูกแค่7 เดือนก็ได้กินได้ขายแล้ววันนี้หน่อไม้ของไร่ต้องจองกันนะครับไม่จองไม่ได้กินนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้พี่เค้กอยากจะฝากอะไรถึงกับท่านผู้ชมไหมคะ เกี่ยวกับการทำการเกษตรหรือว่านำศาสตร์ของพระราชามาดำเนินการใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันค่ะ
สิ่งที่อยากจะฝากเนาะการทำการเกษตรนะครับ ผมอยากให้มองแค่ว่า เราทำเราปลูกเราได้กิน
ค่ะ
นะครับเราเหลือเราได้แบ่งปัน
อืม
นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเมื่อเราทำการเกษตรแล้วเราไม่ต้องซื้อเขาเราได้กินอาหารที่ปลอดภัย
ค่ะ
นะครับซึ่งไม่ต้องซื้ออันนี้บ่งบอกถึงแล้วว่า เรื่องของความยั่งยืนมันเกิดขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพของเราที่ดีเราปลูกเองกินเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าจะมองในเรื่องของการปลูกเพื่อเป็นรายได้นะครับสำหรับผมชั่วโมงนี้ผมต้องมองว่าความยั่งยืนนี่คือสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับในพืชแต่ละอย่างมัน มี จุดขาย
ค่ะ
ในพืชแต่ละตัว
ค่ะ
ก็อยากให้เกษตรกรลองมาศึกษา
ค่ะ
นะครับในสิ่งที่จะทำแต่บนพื้นฐานให้ถามตัวเองก่อน
ค่ะ
นะครับเกษตรต้องรักครับ <laughs> ต้องมีใจรัก
<chuckles> ต้องรักก่อนนะคะ
ถ้าไม่มีใจรักนี่ไปไม่ได้
ค่ะ
ครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญคือหัวใจต้องรักก่อน ครับ
ค่ะและนั่นนะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการเกิดนะคะของไร่ดินชุ่มฟ้าแห่งนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณนาคินโลนารายมากเลยนะคะหรือว่าพี่เค้กของเรานะคะที่ได้มาถ่ายทอดนะคะถึงวิสัยทัศน์ของไร่ดินชุ่มฟ้าแห่งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับที่เมตตาครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ300
ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ
โลโลละ500เป็นเงินเท่าไหร่
แสน
เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
150,000
พอได้ไหม150,000พอได้ไหม1 ไร่2 งานได้150,000พอได้ไหม อ้อย13 ไร่ได้แค่3เห็นไหมครับแสดงว่าแนวทางพระองค์ท่านเริ่มชัดเจนแล้วใช่ไม่ใช่แล้วกินยาวไป50 ปีเลยกินยาวไป100 ปีเลยใช่ไม่ใช่